ขยี้ความขี้หึงขี้หวงขี้งอนของซีพฤกษ์ อี พี สอง คนนี้พ่อไม่ได้ห่วงเล่นๆนะ
เฮ้ยเกิดได้เปล่าอ้าวไม่ได้ไม่ได้หรอ
ปวดแบบไหนฮะปวดแบบไหนปวดนิดหน่อยเพื่อนปวดนิดหน่อย ไปสองคนเลย
ขอแผ่นกล้องออกได้ไหมคะ
คืนนี้ กลับแล้วดึกแล้ว
มีความสุขอะไรขนาดนั้น
ผมเขินน้องนิวมากเลยตอนนี้ ฝั่งนี้ได้ไหมคุณซีอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมขอร้อง
คุณเขินอะไรครับ
ไม่ไม่ เมื่อวานผมมีโอกาส
คุณไม่มีคุณไม่มีสิทธินั้น
การแค่นี้แหละ
ดูนี่เฮียรู้ป่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮียมันอะไรขนาดนั้นน่ะเฮียก็รู้อยู่แล้วว่าหนูไม่สามารถแบบไปแทนเฮียได้อยู่แล้วพี่พี่
อันนี้ก็เป็นเสื้อของนิวเฮ้ยเราลองโป๊นะลองโป๊
พี่ซี
ไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงแล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
อันนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่แล้ว
เดี๋ยวกำลังจะกลับนะครับผมก็
ไม่มีอะไร
โอเค
ดูก็ได้
ไม่มีอะไร แค่บอกว่าได้เรียนศัพท์ใหม่เยอะเลย
อ๋อโอเค
มันมีความรู้สึกว่าแบบห่วงที่แบบ มันนิดนึงอะที่ แม็กรับส่งอะไรเงี้ยแล้วแบบมันนิดนึงอะที่ แม็กรับส่งอะไรเงี้ยแล้วแบบ
มองก็รู้ว่าไม่ใช่ แต่ว่าตัวฉันแค่
มองประตูครับ มองทิพย์
ประตูมีอะไร ประตูมีอะไรน่ามองกว่า มองจอมือถือมีอะไรน่ามองกว่ามองประตู
ครับผมขอถามว่า
จิมพินิวครับ
ถ้าทั้งคู่
ไม่ไหวใคร